สวัสดีครับเ .c. ีลูกบองคนของราชนะครับตอนนี้อยู่ที่วัดแจ้งในมาไทยครับกษเที่ยวกับพิธีแจกเรียนวัดที่วัดแจ้งในนะครับ่งเสด็จไปมา้อยด้วแล้วรุ่แรนะครับเสกันสาครั้ นะครับแล้วเสร็จปลายพรุ่งนี้จะทำพิธีแจกสำหรับผู้ที่จองแล้วก็มีไปจองสมบูรณ์แบบนะครับการรับเรียญแล้วก็จะมีหลากหลายอย่างที่จะแจกแจกกับพี่น้องประชาชนตั้งแต่ใบเป็นต้นไปนะครับโดยท่านแม่ทัพภางทีสองมานเป็นประธานไปคารวะนะครับทางมาถึงแล้วที่วันแจ้งเลยนะครับมากันครับพี่น้อง วัดแจ้งใน,นที่วัดแจ้งนนะในเสียติดฮะตุกลางอยู่ในเมืองนะครับอยู่ในเมืองแต่บนในเมืองเมืองจังหวัดนครราชสีมาครับโดยท่านมหาโตอักษาการอักษรการเจ้าวาดวัดแจ้งในนะครับ